แล้วสำหรับการเต้นบาสโลนะครับ ก็ได้เอา เอาวัฒนธรรมประเพณีมาจากประเทศลาว นะครับ ซึ่งประเทศลาว ก็ได้วัฒนธรรมมาจาก ภรรยาของนายทหาร ฝรั่งเศสนะครับเพราะฉะนั้นในตอนนั้นประเทศลาว มาอยู่ในการปกครองของประเทศฝรั่งเศส ภรรยาของ นายทหารต่างๆ ก็ได้ นำศิลปะการเต้นนี้ มาใช้ใน ในงานกินเลี้ยงหรือในการ รับสั่ง หรือการออกกำลังกาย นะครับ แม่บ้านประเทศลาวเองก็เลยได้นำเอาลีลามารูปแบบ มาประยุกต์มาทำเป็นการเต้นบาสโล ซึ่งก็ได้แพร่ขยายมาสู่ประเทศไทย ก็ และสำหรับทุ่งเสลี่ยมเรา ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากครูเอ๋ครูลงตำบลนะครับได้ มาทำการแพร่กระจายใน
คอยที่ แม่คงจะแม่ อยากเห็นหน้าแม่ลูกไม่มา แม่คงเจ็บช้ำเป็นที อย่าทิ้ง
สำหรับผู้เต้น
แม่
ทางด้าน
ยอ
ขวามือของท่านนะครับด้านขวามือของท่านหัวแถวจะเป็นของตำบลนาโจ
อย่าทิ้ง
ถัดต่อมา
แม่
ถัดต่อมาก็จะเป็นของสองแถวสีฟ้าสีขาว
เลี้ยงมา
จะเป็นของตำบล
ที่ เลือดในอกนั้น
ตำบลไทยชนะศึกนะครับตำบลไทยชนะศึก ตรงกลาง ตำบลกลางก็จะเป็นของตำบล ทางเจ้าภาพของตำบลเขาแก้ว ศรีสมบูรณ์นะครับ ส่วนในทางจากเขาแก้วไปก็จะเป็นของตำบล
แต่ว่า แม่ เห็น อยู่
ทุ่งเสลี่ยม
แค่คน
ก็
เดียว
ลง
อย่าคิดให้แม่ต้องไปเหงา มองหาลูกเราสักคนไม่ อย่าคิดเลยแม่เกชดา
ทางด้านทิศตะวันออกจะเป็นของตำบลกลางดงนะครับ
มี ราช่วยชี เลือดไม่หกล้ม กลั้น แม่ มีการ คนหมื่นแสน ตัวแดงทำงาน แต่ว่าแม่ อยู่แค่คนเดียว
จบครับ บาสโลของอำเภอทุ่งเสลี่ยมทั้งห้าตำบล เมื่อกี้ผมประกาศผิดไปเนาะอันนี้เป็นของบ้านใหม่ บ้านใหม่นี่ไทยนศึกเขาแก้ว ทุ่งเสลี่ยมกลางดงมาอยู่ทางนี้กันแล้ว ลืมไปเมื่อวานเหมือนเมื่อวานที่อยู่ตรงโน้นนะเนาะครับ ครับท่านนายอำเภอครับท่านจะถ่ายรูปร่วมกับนักเต้นสักหน่อยไหมครับ แล้วแขกผู้มีเกียรติอีกด้วย หลายๆท่านถือว่าเป็นครั้งแรกของอำเภอทุ่งเสลี่ยมเลยนะครับที่มีการเต้นบาสโลปนะครับ นะเอ๋ผู้เอ๋บอกว่า อย่าลืมอย่าลืมบอกว่าหนูเป็นผู้สอนนะ เป็นผู้ประสาน
ขออนุญาตค่ะนายค่ะท่านนายประธานพิธีค่ะขออนุญาตค่ะ คือเมื่อวานเตรียมกันแล้วขอเรียนเชิญ นายแล้วก็คณะกรรมการด้านบนเวทีเดี๋ยวนางรำก็จะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญด้านบนค่ะนางรำเราทำแบบเมื่อวานนะคะเรียนเชิญแม่แม่นางรำค่ะ เรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่านเลยค่ะคณะกรรมการ อำเภอด้วยนะคะผู้ชมรมอำเภอด้วยถ่ายรูปกับนางรำค่ะ
ครับเพียเออจะได้เห็นฉากด้วยเนาะจะได้เห็นฉากหลังด้วย เอาตีโค้งตีโค้งหน่อยเข้าแถวตีโค้งหน่อย ซ้อนไหล่ซ้อนไหล่ซ้อนไหล่
งานกีฬาสี
อ๋อ
ผู้สูงอายุครับผมอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับ
อ๋อ เมื่อวานเขาจัดไปแล้ว เอาทำเลยเลยเอาเอาขอเวลานิดนึงขอเวลานิดนึง
งานกีฬาสี ผู้สูงอายุอำเภอทุ่งเสลี่ยมครับ
เมื่อวานเขายืนยังไงจัดใครยืนใครนั่งอ๋อ
นางรำถ่ายรูปครับ
เขาซ้อมไว้แล้ว
งานกีฬาสีครับผู้สูงอายุนะครับ อำเภอทุ่งเสลี่ยม
จัดให้สวยจัดให้สวย ถือว่าเป็นครั้งแรกของอำเภอทุ่งเสลี่ยม
ถ่ายรูปนะครับผมงานกีฬาสี ผู้สูงอายุครับ อำเภอทุ่งเสลี่ยมครับ
ครับขอบคุณมากครับ ลำต่อไปเดี๋ยว ข้าขอเรียนเชิญท่าน ท่านนายอำเภอได้มอบ มอบซอง น้ำใจให้แก่เอาตัวแทนขอตัวแทน ตัวแทนแต่ละตำบลนะครับ รับมอบ รางวัลน้ำใจจากท่านนายอำเภอครับ
งานกีฬาสีครับผู้สูงอายุครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมครับผม
เริ่มด้วยตำบล เวทีขึ้นมาบ้าง
นางรำกับมิตรคนสวยๆครับผม
ขึ้นมาบ้าง เอาขอแก้วก่อนเลยเอาขอแก้วก่อนเลยเจ้าภาพ ที่สองบ้านใหม่ครับบ้านใหม่
มีแต่คนสวยๆครับนางรำครับ
สองบ้านใหม่ ที่สามทำกลางลง
งานผู้สูงอายุครับ
สี่ ทุ่งเสลี่ยมห้าไทยรัตนสุข ไหม เอาขอแก้ว
บรรยากาศครับงานผู้สูงอายุนะครับ งานผู้สูงอายุครับ
คุณเอ๋ คุณเอ๋ไม่ทำได้ คุณก็สอง
งานผู้สูงอายุครับ
ต่อไป
อำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับ
ต่อไปบ้านใหม่ บ้านใหม่ ครับ ไม่ก็มีสองอยู่แล้วเข้ากันไม่เป็นไร ต่อไปทุ่งเสลี่ยมครับ ทุ่งเสลี่ยมแล้ว
นักกีฬาครับสู้ๆครับ
กลางลง ทุ่งเสลี่ยมแล้วกลางลง กลางลงแล้วไทยชนะศึก โอเค
งานกีฬาสีครับผู้สูงอายุครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมครับผม
คุณเอ๋จะให้ท่านนายอำเภอเลือกสองเอง
งานกีฬาสีผู้สูงอายุครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมครับ
ครับขอบคุณมากครับ
สวยๆครับ มีแต่คนสวยๆครับ
ครับ ตอนนี้ประชาสัมพันธ์แจ้งมาท่านใด ท่านใดอาการไม่ค่อยจะดี
นะ
ท่านใดมี ร่างกายอะไรก็รู้สึก ไม่ค่อยจะดีนะครับ
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีมีความสุขครับผม
อสมของเรา รับบริการ ช่วยผสม